มาเด้อมาเด้อมาเด้อขวัญเหลือเลยเถิดไปใส่
สู่อ้อมกอดครอบครัว ขวัญเอ่ยขวัญมา สิ้นสุดการรอคอย กลับบ้านสู่อ้อมกอดของครอบครัวและญาติพี่น้องอย่างอบอุ่น
ความเสียใจ
กวดใส่เด้อสิ่งดีๆ เอิ้นขวัญวันเจ็บวันนี้ ให้เป็นวันดี มาเด้อขวัญ
อาร์ตอนุชาอ่างแก้ว คนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จัก แต่เราก็เฝ้าภาวนานับวันรอให้เขาเดินทางมาถึงไทยโดยสวัสดิภาพ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรงงานไทยจากอิสราเอลได้เดินทางมาถึงแผ่นดินไทยเป็นที่เรียบร้อย สีหน้ายิ้มแย้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกคน อ้อมกอดแรกที่อนุชาได้สวมกอดกับครอบครัว เห็นแล้วก็ทำเอาซาบซึ้งใจสุดๆ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ขวัญเหลือเลยเถิดไปใส่ ละครอวยคืนหัวใจ อย่าสิไปคิดนำคนนี้ปวดทิมเด้อ
พวกเขาคงคิดถึงกันมากตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น ครอบครัวของอนุชาก็ติดตามข่าวคราวของเขาตลอด วินาทีที่อนุชาเดินทางถึงบ้านเกิดในจังหวัดอุดรธานี ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากครอบครัวและชาวบ้าน เขาได้พบหน้าลูกสาวอันเป็นที่รัก ได้สวมกอดกันเป็นครั้งแรกในรอบสองปี หลังจากต้องเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล ซึ่งครอบครัวก็พร้อมใจมาทำพิธีเรียกขวัญให้กับอนุชาด้วยการผูกข้อไม้ข้อมือทำพิธีตามความเชื่อ
ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นของท่าลูกหลาน มีโอกาสกะวางแหน่เด้อการงาน
อนุชาถือเป็นแรงงานไทยกลุ่มแรกๆที่อยู่ภายในนั้น นับว่าเป็นระยะเวลาเนิ่นนานพอสมควรที่ครอบครัวของเขาต้องเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวและลุ้นสุดใจในทุกวัน กระทั่งวินาทีที่เขามาถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่ก็ยังมีแรงงานไทยที่เหลืออีกราว สิบห้า คน ซึ่งท่านวันนอร์ก็แย้มมาว่าทุกคนจะได้รับการปล่อยตัวทั้งหมดในต้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยนายกเศรษฐาก็เตรียมที่จะให้การดูแลช่วยเหลือ ได้มีการวิดีโอคอลสอบถามสารทุกข์สุขดิบด้วยความห่วงใย
พวกเราชาวไทยทุกคนมีความเป็นห่วงใยพวกท่านทุกคน แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับ และพยายามทำอย่างดีที่สุดที่จะให้วันนี้มาถึงได้นะครับ ดีใจนะครับ
พร้อมกับฝากคำขอบคุณไปถึงนายกรัฐมนตรีมาเลเซียด้วย ที่มีส่วนร่วมในการประสานช่วยคนไทยทุกคนค่ะ